อ่ะน้องวายค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะแม่ดิ
โปรโมทโกลเด้นโดมเลยค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรตรงที่ไหนอะไรยังไงว่าไป
ขอต้อนรับเข้าสู่โรงละครชื่อดังแห่งรัชดาซอยสิบแปดโรงละครโกลเด้นโดม ถ้าพูดภาษาจีนคือจินตงหนีนะคะเปี่ยวเหยียนจินตงหนีนั่นเอง
เปี่ยวเยี่ยน บริเวณนี้คือลานถ่ายรูป
ร้านถ่ายรูปของสาวประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
รูปละ
รูปละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทและก็อีไปอุ้ย
มาเลยค่ะ ข้างหลังพอดีเลยค่ะ ชุดไทยค่ะ
อุ๊ย
เป็นเกียรติมาก
บังเอิญเดินมาพอดีเข้ากล้อง
บังบังเอิญจริงๆเลยค่ะ
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ
โอ้ย
อ่ะโปรโมทโกลเด้นโดมหน่อยค่ะ
เข้ามาสิว่าใส่แอป
โปรโมทอะไรล่ะคะ การตลาดที่นี่เขาดีเขาเลิศ
ถูกค่ะ
อยู่ที่รัชดาสิบแปด
โอเค
ไม่อยากจะ
ใกล้กับอ่ารถไฟฟ้าสถานีสุทธิสารค่ะ
เอ็มอาร์ที
ขอขอ
เอ็มอาร์
สุทธิสาร
ทีค่ะ
ขอยกมือก่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากจะอวยพี่อูนะคะ แต่ที่เราขับเคลื่อนมาได้ก็เพราะพี่อูจริงๆค่ะ พี่อูก็คือฝ่ายการตลาดของเราที่ อืมนะ
ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ขอขอบพระคุณหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ รอยเรียนครับตบมือ
เอ๊ะการแสดงมีทั้งหมดกี่รอบคะช่วงนี้
สองรอบค่ะ
มีสองรอบค่ะ
รอบไหนบ้างคะ
รอบเย็นกับรอบค่ำ
รอบห้าโมงเย็นแล้วก็รอบสองทุ่มค่ะ
อ่ะเห็นไหมล่ะ เย็นกับค่ำ
อ่าถูกต้องค่ะและช่วงพักรอบทำอะไรคะ
อ่า
ไม่ได้ไปตลาดค่ะ แล้ว
ไม่
<laughs> อุ้ยตอบ
ก็เพลง
ได้ไปเดินถ่ายคอนเทนต์ที่
ไวมาก
แล้วก็
ตอบไวมาก
ตลาด
คณิตคิดไว จะมีกลุ่ม
อ๋อคณิตคิดไว
กลุ่มคณิตคิดไว
เราจะมีการเรียนการสอนคณิตกัน
คิดไวทุกคนจะคิดไวปั๊บปั๊บ
ใช่
อุ้ยไวมากเลย
ปั๊บ
จริงค่ะแม่
ป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าวันนี้น้องวายคือได้ของขวัญเยอะมากเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ไปช่วยสร้างสีสันในช่อง
ต้องขอขอบคุณ
แม่ดีค่ะ
ช่อง
ช่องแม่ DiDi DiDo หกเก้า
หกโอเคหกแปดที่ไม่ใช่หกเก้า
แต่เจ้าของช่องชอบหกเก้า
เอ้า
อ่า
จริงๆ
อ่า
อ่ะต่อ
เราถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายรูปกับนางอ่านางโชว์รูปละเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งแสนสตางค์
โอเค เออ
หนึ่งแสนเลยหนึ่งหมื่นสตางค์อะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนสตางค์
หนึ่งแสนสตางค์
ใช่ ยังเหนื่อยอ่ะวันนี้ใช้ energy เยอะมากเหนื่อย
วันนี้เหนื่อยเหรอ ฉันเห็นหล่อนใช้ความสามารถความพยายามในที่สุดแขกก็มาแล้วอานิสงส์ของหล่อนเพื่อนๆก็ได้ด้วยคนละหนึ่งร้อยบาท
โอ้
ปังมากนี่ยังได้อันนี้ส่งนี่อยู่ห่าง
แม่
เออขนาดอยู่ตรงนั้นก็ยังได้อานิสงส์เลย
แถวตรงนู้น ยังได้อันนี้ส่งอะอะ
ใช่
แม่ก็ขอให้วันพรุ่งนี้หนูปังแบบนี้บ้างเถอะเนาะ
ปังเวอร์
ไม่ใช่ของขวัญใน TikTok ก็ได้ใน TikTok ก็ได้ถ่ายรูปก็ดี
ก็นั่นน่ะสิ
อะไรอ่ะ
รู้วิธีการเอาเงินออกยัง
รู้แล้ว
โอ้ยเลิศปังมาก
รู้แล้ว
การงานการเงินความรักทำไมมันรุ่งเยี่ยงนี้คะ
แม่หนูโสด
เอาใหม่
หนูโสด
โอเคแต่หนูมีลูกเป็นงู
มิเบหมา
<laughs> ไม่ใช่ไม่วายแล้วไม่กลัวงูมันจะลินกุลหลาเหรอ
แม่ก็กลัวนะ แต่ถ้ากินเมื่อไหร่นะ งูตัวนั้นจะโดนหนู
อ๋องูก็ต้องตุยเหมือนกัน
หั่นแน่นอนตุยแน่นอน หนูจะเป็นการฆ่างู
อีเฉาก๊วยก็ต้องแบบว่าไม่ตายฟรี
แม่ลูกหนูชื่อกะทิอย่ามาพูดเฉาก๊วย
กะทิ กะทิลูกของชื่อกะทิ
โอ้ย กินอันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย
แค่น้องสีดำเอง
เออแค่น้องสีดำก็เลยนึกว่านางชื่อเฉาก๊วย
จำผิดสับสนนะไม่ดีอ่ะ
สับสนแล้วอะ
ทีเรื่องอื่นจำดีดี
งง
เรื่องอะไรคะคณิตคิดเร็วค่ะ
อืม
เรื่องคณิตขึ้นต้นด้วยคอควายเค
โอ้ จริงแล้วก็เกา
คณิตคิดไว
คือตอนนี้ไม่ใช่คือตอนนี้คอวย
หัว
คิดวิเคราะห์
วิเคราะห์
แยกแยะอ่าวันนี้นะ
แยกแยะอ่า แต่ว่าน้องโยมาแล้วแต่ว่าน้องโยไม่มีแรงน้องวายน่าสงสารนาง
สงสารแม่ยมมาก <laughs> แต่เราเต็มที่เพราะว่า
แล้วนางพอยืนนางปุ๊บนางก็เหล็บจูบหลีนางบอกว่านางแหลบสูบเหงื่อนางแตกเลยนะ
ใช่ ไม่แต่หนูว่าอยากถามพี่นิวนะตอนที่ว่าแบบพี่นิวทำอ่ะ
เออ อ่ะพี่นิวอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไว้แบบอี
ทำอะไรอ่ะ
พี หน้าดีกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะไม่มีเรื่องคุย
อันนิดนึง นิดนึง
อันนี้หนึ่ง
ตอนที่ว่าแบบพี่นิวอ่ะเพิ่งทำมาผ่าเกียบแบบพี่นิวพักฟื้นกี่วันคะ
เออ
เออ
ย้อนไปเมื่อประมาณไม่กี่ปีที่แล้วอ๋อ
โอเค
อ๋อ เด็กแรกรุ่น
<laughs> อ่า
ตอนนั้นอยู่ปอกุ้งเผา
อ่า
ตอนแรกกะว่าจะลาสักประมาณสามอาทิตย์หนึ่งเดือน
อ่าฮะ
สรุปประมาณสิบสองวันมาทำงานละเบื่อ
อุ้ยสิบสองวัน
แต่ไม่ได้มีแบบว่าไม่ได้เล่นเพลงเต้นเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพลงเดินเพลงอะไรอย่างเงี้ยเดินไปเดินมา
อ๋อ เดินไปเดินมาไม่น้องนิวฟื้นตัวไวมากเลยอ่ะ
ใช่ถือว่าแข็งแรงมากเลยนะ
ประมาณเล่นเล่นประมาณสักขอเขาเล่นประมาณสองเพลงหรือสามเพลงจำไม่ได้
โอ
เอ้อ
แต่ก็ใส่สุ่มแบบโยนี่แหละแต่เมื่อก่อนเป็นสุ่มที่ หนักกว่านี้รุ่นสุ่มหนักกว่านี้
หนักกว่านี้เนาะ อืม
อ๋อสุ่ม
แต่ก็ไม่ได้กลับมาแข็งแรงทีเดียวมันก็จะมีแบบขั้นเนื้อขั้นตัวสะบัดไข้สะบัดร้อนสะบัดหนาวก็มีก็เป็นก็มี
สวัสดหนาวเออ มันกำลังปรับอยู่
ใช่เพราะเราเสียเลือดเยอะในการผ่าตัดไงแต่ที่จริงอ่ะ
เนาะ
อืม
เราเป็นหญิงแท้ด้วยกำเนิด
เขาแค่ไปตัดตกแต่งรีแพร์
แล้วแล้วเรา อ๋อแล้วเราเป็นอ่าไบโพล่าด้วยไหม
ไม่เป็นค่ะเราสติดี
โอเคเดี๋ยว อี พีหน้าเราจะไปสัมภาษณ์น้องโยกันน้องว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอน่นี้เขาไม่พร้อมเลยจ่
ใช่ ใช คุณแม่ ใช
ริงๆขอบคุณมากนะคะ
ไม่จุบุหรอก
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ยศชาหรอก
จุบุจุบุ
บายบาย
ยศชา